นี่คุณเคยสงสัยไหมครับว่าแมวของคุณรักคุณจริงๆ หรือเพียงอยู่ด้วยเพราะความสะดวกสบายเท่านั้น บางครั้งพวกเขาอยู่ใกล้เล่นกับคุณ หรือส่งเสียงเรียกอย่างต่อเนื่อง ขณะที่บางครั้งก็เฉยชาและไม่สนใจ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณมาดู สิบ ข้อแตกต่างระหว่างแมวที่รักคุณจริงๆ กับแมวที่เพียงแค่ทนอยู่ พร้อมสัญญาณและพฤติกรรมที่เจ้าของควรสังเกต ก่อนรับชมเราขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ การอยู่ใกล้คุณและติดตามชีวิตประจำวัน การเห็นแมวเข้ามานอนหรืออยู่ใกล้คุณอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ แมวที่รักคุณจริงๆ มักเลือกตำแหน่งที่ใกล้คุณ เพื่อสังเกตและรับรู้ความเคลื่อนไหว การอยู่ใกล้นี้ช่วยให้พวกเขาสามารถจับสัญญาณร่างกายหรืออารมณ์ของคุณได้อย่างละเอียด ทั้งเวลาที่คุณพักผ่อนหรือทำกิจกรรมประจำวันนอกจากนี้การติดตามและอยู่ใกล้ยังเป็นการสร้างความอบอุ่นและความผูกพันทางอารมณ์ พวกเขาจะแสดงท่าทีที่สบายใจ ซึ่งจะแสดงออกด้วยภาษากายต่างๆ เช่น การนวดคุณด้วยอุ้งเท้า การส่งเสียงครางเบาๆ หรือการกระพริบตาช้าๆ สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณที่บอกว่าพวกเขารู้สึกปลอดภัย และเลือกที่จะมอบหัวใจให้กับคุณอย่างแท้จริงในขณะเดียวกัน แมวที่เพียรทนอยู่จะปรากฏตัวเฉพาะช่วงที่สะดวก หรือเมื่อมีสิ่งที่ต้องการ เช่น อาหารหรือที่นอนอุ่นๆ การอยู่ใกล้จึงขาดความต่อเนื่องและไม่ได้สะท้อนถึงความรัก การแสดงท่าทางผ่อนคลายและเปิดเผยส่วนที่เปราะบาง ร่างกายของแมวที่มีความผูกพันลึกซึ้งจะผ่อนคลายอย่างชัดเจน นอนหลับอย่างสบายใจ หรือแม้กระทั่งเปิดท้องเพื่อแสดงความไว้วางใจ การเปิดเผยความเปราะบางนี้ถือเป็นสัญญาณสำคัญที่เจ้าของควรสังเกตเลยนะครับ ในทางกลับกัน แมวที่เพียงทนอยู่จะไม่มีท่าทางที่ผ่อนคลายแบบนั้น พวกเขามักเลือกที่จะนอนในมุมที่รู้สึกปลอดภัย และระมัดระวังตัวอยู่เสมอ ท่าทางของพวกเขาจึงแข็งและไม่แสดงออกถึงความสบายใจ พวกเขาอาจจะนอนขดตัวแน่น หรือเอาหางซุกไว้ใต้ลำตัว ซึ่งเป็นท่าที่พร้อมจะลุกหนีได้ทันทีเมื่อรู้สึกไม่ปลอดภัย การอยู่ใกล้คุณเกิดขึ้นเพื่อความสะดวกของตัวเองมากกว่าการแสดงความรัก พวกเขามองว่าคุณเป็นแค่แหล่งอาหาร หรือที่พักพิงที่ให้ความอบอุ่นเท่านั้น ดังนั้นเมื่อรู้สึกว่าความสะดวกสบายกำลังจะหายไป พวกเขาก็พร้อมจะเปลี่ยนที่อยู่ทันที ท่าทางของพวกเขาจึงไม่เคยเปิดเผยความเปราะบางใด ๆ ให้คุณเห็นอย่างแท้จริง การสื่อสารด้วยเสียงและการตอบสนอง เสียงที่แมวใช้สื่อสารกับเราสะท้อนความรู้สึกภายในของพวกเขาได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ แมวที่ผูกพันกับคุณอย่างแท้จริง จะส่งเสียงคราง หรือเสียงเรียกอย่างต่อเนื่อง เสียงครางหรือเสียงเพอของพวกเขาไม่ใช่เพียงแค่เสียงธรรมดา แต่เป็นสัญญาณของความสุข ความสบายใจ และความใกล้ชิดที่พวกเขารู้สึกเมื่ออยู่กับคุณ พวกเขามักส่งเสียงเหล่านี้ทั้งในตอนที่คุณลูบหัว หรือแม้แต่ตอนที่อยู่ใกล้กัน ถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้สัมผัสพวกเขาเลยด้วยซ้ำ บางครั้งพวกเขาจะร้องเมี้ยวเมี้ยวเมื่อคุณกลับถึงบ้าน เป็นการทักทายและแสดงความดีใจ เสียงเหล่านี้สะท้อนว่าพวกเขามองคุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นแหล่งของความมั่นคงทางอารมณ์ แต่ในทางตรงกันข้าม แมวที่ไม่ได้รักคุณมากนัก จะส่งเสียงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น เสียงของพวกเขาจะขาดความต่อเนื่อง และจะเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อพวกเขามีสิ่งต้องการ เช่น เมื่อถึงเวลาอาหาร หรือเมื่อต้องการให้คุณเปิดประตูให้ การสื่อสารจึงเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง และไม่ได้สะท้อนความรักหรือความผูกพันใด ๆ การแบ่งปันหรือการคาบสิ่งของ การคาบสิ่งของมาให้คุณนั้น มีที่มาจากสัญชาตญาณนักล่า และการให้รางวัลตามธรรมชาติของแมวสำหรับแมวที่รักคุณจริง ๆ การคาบของเล่นหรือสิ่งของเล็กๆ มาให้คุณ เป็นการแสดงออกถึงความไว้วางใจ และความสำคัญของคุณในชีวิตพวกเขา พวกเขามองว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหรือกลุ่มเดียวกัน ที่ต้องแบ่งปันของขวัญเหล่านี้ให้ พฤติกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนที่แมวหิว แต่เกิดขึ้นในหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณกำลังพักผ่อน หรือตอนที่พวกเขาต้องการใช้เวลาร่วมกับคุณ การกระทำเหล่านี้สะท้อนถึงความใส่ใจและความรักอย่างแท้จริง สำหรับแมวที่ทนอยู่กับคุณ พฤติกรรมการคาบสิ่งของของแมวกลุ่มนี้ มักจะเกิดขึ้นเพื่อเรียกร้องความสนใจหรืออาหารเท่านั้น พวกเขาเรียนรู้ว่าเมื่อทำเช่นนี้แล้ว คุณจะให้ความสนใจหรือให้รางวัล พฤติกรรมนี้จึงเป็นการปรับตัวเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ได้สะท้อนความรักหรือความผูกพันใด ๆ การคาบของมาให้จะเป็นเพียงการกระทำแบบครั้งคราว และมุ่งเน้นที่การได้รับผลตอบแทนในทันที การตอบสนองต่ออารมณ์และความเครียด แมวที่ผูกพันกับคุณอย่างลึกซึ้ง มีสัญชาตญาณในการสังเกตสภาวะอารมณ์ และร่างกายของคุณอย่างละเอียด พวกเขาสามารถรับรู้ได้เมื่อคุณกำลังเครียด เศร้า หรือกังวล และจะตอบสนองด้วยวิธีที่แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจ และความรักอย่างแท้จริง เมื่อเห็นว่าคุณอยู่ในสภาวะที่อ่อนแอ พวกเขาจะเข้ามาใกล้ ขดตัวอยู่ข้างๆ หรือแม้แต่ส่งเสียงครางเบาๆ เพื่อสร้างความอบอุ่นและความปลอดภัย การตอบสนองเหล่านี้เป็นไปโดยธรรมชาติ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะต้องการสิ่งใดตอบแทน แต่มาจากความต้องการที่จะดูแลเจ้าของที่พวกเขารัก การที่แมวเข้ามาใกล้ในยามที่เราเปราะบางที่สุดนั้น เป็นการแสดงความผูกพันที่ลึกซึ้ง พวกเขาเข้าใจว่าคุณกำลังต้องการการสนับสนุนทางอารมณ์ และการอยู่ใกล้ๆของพวกเขาจะช่วยลดความเครียด และทำให้คุณรู้สึกได้รับการดูแล ในทางกลับกัน แมวที่เพียงทนอยู่จะขาดความใส่ใจต่ออารมณ์ของคุณอย่างสิ้นเชิง การอยู่ใกล้ในเวลาที่คุณเศร้าหรือกังวลจะเกิดขึ้นเพียงเมื่อสะดวกเท่านั้น และมักจะไม่แสดงความสนใจต่ออารมณ์ที่แท้จริงของคุณ พวกเขาอาจเข้ามาใกล้เพียงเพราะต้องการความอบอุ่นจากร่างกายของคุณ ไม่ใช่เพราะต้องการปลอบโยนคุณ การอยู่ใกล้จึงเป็นเพียงแค่การหาผลประโยชน์จากคุณเท่านั้น การยอมรับการสัมผัส การยอมให้ลูบตัว จับอุ้งเท้าหรือโอบกอดอย่างอ่อนโยน เป็นสัญญาณชัดเจนว่าพวกเขารู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจ แมวที่รักคุณจะเต็มใจให้ความใกล้ชิด และตอบสนองต่อสัมผัสด้วยความผ่อนคลาย ส่วนแมวที่ไม่ได้รักคุณมากนัก พวกเขามักจะหลีกเลี่ยงการสัมผัส หรือยอมให้คุณลูบได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น การตอบสนองจึงไม่ได้สะท้อนความรัก แต่เป็นการปรับตัวให้ยอมรับสถานการณ์เพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สบายตัวที่อาจเกิดขึ้น การสัมผัสสำหรับแมวกลุ่มนี้เป็นเพียงการรบกวนที่ต้องอดทน หรืออาจยอมให้คุณสัมผัสเพียงเพราะเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน การติดตามและเลือกพื้นที่ใกล้คุณ ในบ้านแมวที่รักคุณจริงๆ จะเลือกอยู่ในตำแหน่งที่คุณอยู่ เพื่อสร้างความอบอุ่นและปกป้องทั้งตัวเองและคุณ การติดตามคุณไปตามห้องต่างๆ หรือการนอนหลับในห้องเดียวกับคุณ คือการสื่อสารว่าคุณคือส่วนหนึ่งของอาณาเขตของพวกเขา และพวกเขาต้องการให้คุณอยู่ในสายตาเสมอ พฤติกรรมนี้เป็นมากกว่าแค่ความใกล้ชิด แต่มันคือการสร้างความอบอุ่นและความผูกพันที่มาจากสัญชาตญาณอย่างแท้จริงในทางกลับกัน แมวที่เพียงทนอยู่จะเลือกพื้นที่ที่เหมาะกับตัวเองเท่านั้น พวกเขาจะสนใจเพียงแค่ตำแหน่งที่ให้ความอบอุ่น อาหาร หรือเป็นที่ซ่อนที่ปลอดภัย ความใกล้ชิดจึงเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อมันตอบสนองความต้องการของเขาโดยตรงเท่านั้น พฤติกรรมนี้ไม่ได้สะท้อนถึงความรักหรือความผูกพันใดๆ หากพวกเขาพบสถานที่ที่สะดวกกว่า หรือมีแหล่งอาหารที่เข้าถึงง่ายกว่า พวกเขาก็อาจจะเปลี่ยนที่อยู่ไปทันที เพราะการอยู่ใกล้คุณเป็นเพียงการทำเพื่อตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อสร้างความสัมพันธ์เลยครับ การเล่นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ การเล่นไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย หรือระบายพลังงานสำหรับแมวนะครับ แต่มันคือโอกาสสำคัญในการสร้างความผูกพันและสื่อสารความสนใจ คุณจะสังเกตเห็นว่าพวกเขามีส่วนร่วมอย่างเต็มที่กับการเล่น ไม่ว่าด้วยการล่า การกระโดด หรือการพยายามจับของเล่นอย่างจริงจัง การใช้เวลาเล่นด้วยกันนี้เป็นเหมือนการตอกย้ำความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น พวกเขาจะมองว่าคุณเป็นเพื่อนร่วมเล่นที่น่าเชื่อถือ และเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่สำคัญในชีวิตของพวกเขา ในทางตรงกันข้าม แมวที่เพียงทนอยู่ มักจะเล่นเฉพาะเมื่อพวกเขาต้องการเท่านั้น การเล่นจึงไม่ต่อเนื่อง และไม่ได้สะท้อนความรัก พวกเขาอาจจะเล่นกับคุณในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็เดินจากไปทันที หรืออาจจะเข้ามาเล่นก็ต่อเมื่อพวกเขาเบื่อ และต้องการความบันเทิงชั่วคราวจากคุณเท่านั้น พฤติกรรมนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาปรับตัวเข้ากับกิจกรรมของคุณเพียงเพื่อความสะดวกของตัวเอง พวกเขาไม่ได้มองว่าการเล่นเป็นช่วงเวลาที่จะได้เชื่อมความสัมพันธ์กับคุณ แต่เป็นการหาประโยชน์จากคุณเพื่อเติมเต็มความต้องการของตัวเองเท่านั้น การแสดงความยินดีและตื่นเต้นเมื่อเจอคุณ ช่วงเวลาที่คุณกลับถึงบ้าน หรือเจอกับแมวหลังจากห่างกัน เป็นบททดสอบสำคัญของความสัมพันธ์ การตอบสนองของแมวจะบ่งบอกได้ว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกับการที่ได้เห็นคุณอีกครั้งสำหรับแมวที่รักคุณจริงๆ พวกเขาจะแสดงความยินดีอย่างชัดเจนและเต็มไปด้วยอารมณ์ คุณจะสังเกตเห็นว่าพวกเขาวิ่งเข้าหาคุณทันที ส่งเสียงร้องทักทายอย่างต่อเนื่อง หรือรีบเข้ามาถูตัว นั่นเป็นสัญญาณที่แสดงถึงความสุข ความคิดถึง และความโล่งใจที่ได้เห็นคุณกลับมาอย่างปลอดภัย แต่สำหรับแมวที่ทนอยู่ การตอบสนองของแมวกลุ่มนี้จะเรียบเฉยและขาดความตื่นเต้น พวกเขาอาจจะแค่สังเกตคุณจากระยะไกล หรือค่อยๆย้ายเข้ามาใกล้ เฉพาะเมื่อสะดวก เช่น เมื่อคุณไปที่ชามอาหารของพวกเขา หรือเมื่อคุณนั่งลงบนโซฟา ความตื่นเต้นหรือการแสดงความยินดีแทบไม่มี การกระทำเหล่านี้ทำให้คุณไม่รู้สึกถึงความสัมพันธ์ทางอารมณ์ และเป็นเพียงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการเท่านั้น ความสม่ำเสมอในการแสดงความรัก ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างแมวที่รักคุณจริงๆ กับแมวที่ทนอยู่ คือความสม่ำเสมอและความต่อเนื่องของพฤติกรรมที่แสดงออกครับ พวกเขาจะแสดงออกถึงความรักและความไว้วางใจ ผ่านทุกพฤติกรรมที่กล่าวมาทั้งหมดอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอยู่ใกล้คุณในทุกที่ที่คุณไป การชวนเล่นเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ หรือการเข้ามาปลอบประโลมในยามที่คุณเศร้า พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวัน และเกิดขึ้นในทุกสถานการณ์ แต่ในทางกลับกันสำหรับแมวที่ทนอยู่ หรือไม่ได้รักคุณมากนัก พฤติกรรมเหล่านี้จะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว หรือเฉพาะเพื่อความสะดวกให้กับตัวเขาเท่านั้น พวกเขาอาจจะเข้ามาใกล้เพื่อขออาหาร หรือยอมให้ลูบตัวเพียงเพื่อความอบอุ่น และจะเดินจากไปทันทีที่ได้สิ่งที่ต้องการ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความรักหรือความผูกพันทางอารมณ์ แต่เป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดเท่านั้น การสังเกตความแตกต่างในความสม่ำเสมอของพฤติกรรม จะทำให้คุณเข้าใจความสัมพันธ์กับแมวได้อย่างลึกซึ้ง และทำให้คุณรู้ว่าความรักที่คุณมีให้นั้น ได้ถูกส่งไปถึงหัวใจของแมวแล้วหรือยัง และนี่ก็คือ สิบ ข้อแตกต่าง ระหว่างแมวที่รักคุณจริง ๆ กับแมวที่เพียงทนอยู่ พฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราอาจมองข้ามในชีวิตประจำวัน สามารถบอกได้ชัดเจนว่าพวกเขารักและไว้วางใจเรามากแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมว่าแมวแต่ละตัวมีนิสัย และวิธีสื่อสารที่แตกต่างกัน บางตัวอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าจะเปิดใจ ขณะที่บางตัวอาจแสดงออกอย่างชัดเจนตั้งแต่แรก การสังเกตอย่างเข้าใจและไม่เปรียบเทียบจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพวกเขาลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น